ครับหลังจากที่เราได้แต่งค่าวจ๊อยไปแล้วนะครับ อ่า ต้อง ตามฉันทลักษณ์นะครับถึงจะเอามาจ๊อยได้ ได้เพาะได้ได้บ่ต้องไปดัดเสียงอย่างนักหนานะครับ แต่ถ้าท่านบ่ถูกฉันทลักษณ์นะครับมันก็ ก็ยังว่านะครับมันก็ไปได้บางทีมันก็ เบี้ยวไปหน่อยบางทีมันก็ยุกไปหน่อยอย่างเนี้ยนะครับแต่ถ้าท่าน แต่งค่าวตาม ฉันทลักษณ์ที่ผมกำหนดไว้ให้นะครับ ท่านจะเอาไปสามารถไปจ๊อยได้ตามทำนอง โบราณได้เลยนะครับ ก็ยังว่ามันมีอยู่หลายทำนองนะครับทำนอง วิงวอนนะครับทำนองป้าวก่อยใบทำนองโก่งเฮียบงมะม้าย่ำไฟ มะนาวร่องของอะไรอย่างนี้นะครับมามีนักนะครับมาแล้วแต่ท่านจะจะชอบนะครับมาจะชอบไผ่ชอบมันกับแบบนี้แบบแบบที่ผม เอามาแต่งเนี่ยนะครับมา ทีนี้เรามาอู้ถึง การจ๊อย อ่าค่าวห้าบาทลุ่มอ่าที่อันนี้ผมก็ฮ้องคนเดียวนะครับห้าบาทลุ่มนะครับเพราะว่าเอามาต่อคนเดียวนะครับ อ่าก็คือจากเข้าที่ครั้งก่อนได้จ๊อยไปให้ฟังแล้วนะครับในทำนอง อ่าในทำนอง วิงวอนนะครับอ่าแบบนี้นะครับมาอันนี้อันนี้คือสี่บาทแรกนะครับสี่บาทที่ นิยมกันเขียนแค่นี้นะครับอ่าแล้วก็จ๊อยไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาต่อแถมบาทนะต่อบาทลุ่มเนี่ยครับคือเอามาต่อทั้งลุ่มเนี่ยนะครับมาก็คือเอา ฉันทลักษณ์บาท บาทสลัดขึ้นเนี่ยนะมาต่อนะครับ อ่าแบบนี้ก็ สามารถเอาไปจ๊อยได้นะครับ สามารถเอาไปจ๊อยได้เพาะเหมือนกันนะครับมา ก็เป็นค่าวก้อมนะที่จ๊อยได้ ได้เพาะพอสมควรนะครับอ่าก็เปิ้นก็นิยมจ๊อยกันนะครับ ทีนี้เรามาอู้ถึงการจ๊อยเลยนะครับมาค่าวสั้นๆนี่เราก็บอกควรจะไปใจมาย่ำไฟหรือ มะนาวร่องของอย่างนั้นมันมันเร็วนะมันดำเนินเรื่องเร็วเพราะส่วนมากค่าว สั้นๆนี่มันก็จะเป็นการ เล่นการเอื้อนนะครับเอื้อนคำนะครับไม่ใช่คางนะครับอ่า ไม่ใช่คางเอ้ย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 ไม่ใช่นะครับอ่า เอื้อนนะครับเอื้อนอ่า เอื้อนก็หมายอย่างเอี้ยนะครับมา อ่าไอ้ไอ้ไอ้ที่บ่จ้าง ขี้จอม เนี่ยแบบมันมันม้วนไปม้วนมาน่ะจำนะฮะ อ่าม้วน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 มันเมื่อการ ม้วนเสียงนะครับม้วนจอมมัน คือขึ้นลงลงคือขึ้นลงแล้วแต่ตามสไตล์นะครับส่วนมากก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในเสียงที่ม้วนได้นั้นมันก็จะเป็นเสียงจัตวาอ่าคำที่เป็นเสียงจัตวานะครับอ่าอย่างนี้นะครับ อ่าจำ นะครับ อ่าเขียมอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้นะ อ่าอย่างนี้นะอ่าคำที่เป็นเสียงจัตวานะครับอ่า แสลงอย่างนี้นะครับอ่ามันมัน มันม้วนเสียงได้ได้ยาวนะครับอ่าแสลงเนี่ยนะครับอ่าจางอย่างนี้นะครับอ่า อ่าอย่างนี้นะครับดิหลีอย่างนี้นะอ่า อ่าถ้าจะเอื้อนก็เอื้อนได้ยาวนะครับในในจุดจุดจุดเหล่านี้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ แต่นี่วันนี้เราก็ จะอู้ถึงการจ้อยครั้งก่อนนี้เป็นเป็นจ้อยจ้อย วิงวอนนะครับอ่าทำนองวิงวอนสี่สี่ทีนี้เราจะ เราจะเอาผสมกันนะครับเราจะเอาเป้าก่อยใบ เป้าก่อยใบ อ่าโทษโทษทีอ่าโกงเฮียบงนะโกงเฮียบงมาผสมนะครับอ่าทีนี้เราตังบนนี่เราจะเป็นวิงวอนนะครับวิงวอนก็คือ อ่าจุดนี้มันเป็นเสียงตรีสั้นนะครับมันก็จะเอื้อนน้อยๆนะครับอ่าเห็นไหมครับวิงวอนนะ ตรงนี้นะเป็นเสียงสามัญนะครับมันก็จะต้อง อ่ามันก็จะต้องเอื้อนอยู่ดีนะครับแต่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อุ้มกำนะครับเอื้อนนะครับตรงนี้นะฮะ แต่วิธีเอื้อนมันก็จะไปแบบนึงครับอ่าตรงนี้มันเอื้อนส่งนะครับอ่าเห็นไหมครับ วิงวอนนี่จะเอื้อน หลายตี้นะครับมันทำทำให้ การดำเนินไปแบบจ้าๆนะครับมาก็คือมัน จ้าด้วยการเอื้อนนะครับมา ดวงไทยนะครับอ่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอื้อนนะฮะเอื้อนนะ เอื้อนก็หมายก็ว่าเล่นเสียงนะครับอ่าทีนี้นะครับ เขาจะจ้อยแบบวิงวอนสอง สองบาทนะครับอย่างนี้นะครับอ่า ในช่วงนี้ความจริงอืมมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นกงอ๋อเป็น เป็นกงเฮียบงหมดนะครับอ่าแต่สมมติว่ามันเป็นช่วงเร็วนะครับแต่ถ้าเราจะ อืมเป็น วิงวอนเลยก็ได้นะครับหรือกงเฮบงก็ได้นะแต่มัน คือการจ้อยเขาก็จะเล่นเห็นน้อยนะครับอ่าบางครั้งมาถึงนี่เพิ่งก็มีคน ก็มีคนที่เพิ่นเอ่อเอื้อนตรงนี้นะครับของสเลงเนี่ยนะแปลงทรายเลิกลักอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแต่ก็สุดแล้วแต่ไผ่จะชอบนะครับอ่าบางอ่าถ้าสมมติว่าเฮา อ่าบ่เอื้อนนะครับของบ่มัก ของแสลงแปลงทรายเลิกลักบีดบินนี่นะอย่างเงี้ยนะมันก็ไปเลยนะครับบ่บ่เอื้อนตรงนี้ก็ได้นะครับมาแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่นะครับมาตรงนี้ก็ เลิกลักเนี่ยนะครับตรงนี้มันเอื้อนมาได้นะครับ บ่มักเลิกลักเนี่ยมันเอื้อนได้นะครับมันเสี่ยงตายนะครับเพราะนั้นเราก็ พยายามมา ถ้าสมมติว่าตัวนี้มันเป็น เสียงจัตวาหรือเสียงสามัญนะครับก็จะเอื้อนได้นะครับอ่าเอื้อนเอื้อนเอื้อนน้อยนะเอื้อนก็หมายว่า อ่ายืดห้องดนตรีนะครับเอื้อนนะครับมันก็คงจะเอื้อนได้บ่มากแล้วครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อ่าก็ ในกงเฮียบงเนี่ยนะครับอ่า ในกงเฮียบง กงเฮียบงเนี่ยเปิ้นจะ อ่า เปิ้นจะรวมตรงนี้นะครับ รวม รวมอ่าวรรคอ่ารวมท้ายห่างไอ้สองคำนี่นะครับเข้ามามามาจบตรงเพนะครับอ่ามาจบตอนนี้นะครับ อืมมาจบเพนะครับอ่า อ่านี่นะครับ ปกติแล้วถ้าสมมติว่าเป็น วิงวอนนะครับ บิดบินนี่นา ควรค้างจบเป็นบาทเป็นบาทนะครับแล้วก็ขึ้นใหม่ ทำเป็นสมัยน้ำลายจืดจางไอ้พวกก็จะขึ้นไปเป็นบาทเป็นบาทนะครับ แต่กง เฮียบงนั่นนะครับเพิ่นจะรวมรวมตรงนี้เข้าหากันนะมาจบเพนะครับ บิดบินนี่นา ควรค้างทำเป็นสมัย อันนี้เหมือนขึ้นต้นบทเพลงใหม่ น้ำลายจืดจางคนละแนวตั้งไผ่มันตันเฮ้ยอ่าอย่างเงี้ยนะครับอ่า อันนี้คือลักษณะของกงเฮียบงนะครับ ทีนี้มาถึงจุดเพต้องเลี้ยวแล้วครับอ่า อ่าอันนี้คือสามกำเหลียวนะครับเห็นไหมครับสามกำเหลียวนี่ อ่ามันก็คือเสียงก็จะเหลียวออก อ่าออกไปต้องไมเนอร์นะครับอ่าไมเนอร์นะฮะอ่าอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมอ่าเจ็ดกำเตียวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเจ็ดกำเตียว สามกำเหลียวนะหนึ่ง สอง สามรวมรวมนะครับไปด้วยนะครับ สามกำเหลียวเห็นครับอันนี้คือหลักการของกงเฮบงนะครับ สามกำเหลียวนะครับ อันนี้ที่เอามาเป็นแปลงเป็นไอ แปลงเป็นในในรูปของจ๊อยนะครับอ่าคือคือ คือตีความหมายนะครับมาเป็นสามสามวรรค สามวรรคเหลียวนะครับเจ็ดวรรคเตียวนะครับอ่าเห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราตี เป็นสามกำ อ่าเจ็ดกำเตียวสามกำเหลียวนะตามโบราณนั่นนะก็คือในรูปของฉันทลักษณ์นะครับอ่าเราจะมาดูเลยนะก็คือหนึ่งเห็นไหม สอง สามห้า สี่ ห้าห้า หกอ่า เจ็ดเห็นไหมมีเจ็ดกำนะครับทางหน้านี่มีเจ็ดกำเห็นไหม อ่าสามกำเหลียวก็คือตรงนี้นะกำอ่าหนึ่ง สองอ่าสามมาเห็นไหม สามกำเหลียวก็คืออ่าท้าย วรรคที่สามเนี่ยนะก็คือเหลียวไปหา ท้ายวรรคที่สองเนี่ยก็คือสัมผัสกันนั่นแหละครับอ่าเหลียวนะเป็นห้องว่าเหลียวอ่าอย่างนี้นะในในแง่ของฉันทลักษณ์นะครับ แต่ถ้าในแง่ของ ในแง่ของจ๊อยแล้วเปิ้นเปิ้นก็จะถือเป็น อ่า เจ็ดวรรคเตียวอ่าเห็นไหมครับเจ็ดวรรคเตียว สามวรรคเหลียวอ่าเห็นไหมกงอ่ากงเฮบงนะเห็นไหมครับ สามวรรคเหลียวเนี่ยก็หมายถึงว่าเสียงมันจะ เบนออกจาก เสียงลักนะครับอ่าอันนี้คือเสียงลักนะครับเสียงลักก็จะ เอื้อนมาอีนะ เสียงเบนออกมานี่ก็คือการออกไปทาง minor นะครับ minor คืออาจจะเปลี่ยน octave นะครับ อย่างอันนี้มันเป็นโดสูงนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นโดต่ำนี่นะครับอ่าแล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่เขาจะเหลียวหมดหรือเหลียว เหลียวเกิงเดียวอย่างนี้นะครับ อ่าเหลียวเกิงเดียวหรือเหลียวอย่างนี้แล้วแล้วก็ปิกขึ้นมาอย่างนี้ แต่ไอ้ตรงนี้มันเป็นบาทจบนะครับทีนี้มันก็จะเหลียวเหลียวไปเหมือนก็จะลงแล้วนะครับจะลงอ่าแบบเนี้ยความจริงบาทนี้มันบาทสลัดขึ้นนะครับแล้วแปลงมาเป็นบาทจบเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องเหลียวลงอะครับมันเหลียวลงฮะบ้านมันก็จะอ่ามันก็จะขึ้นไปนะนะครับมันมันจบไปได้นะครับ มันจะต้องมาจับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องจบลงมาเป็น โน้มต่ำลงมาเป็นเสียงสามัญนะมันถึงจะจบอย่างนั้นนะบทเพลงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่า มันเวลาเราซ้ำแล้วนะครับ ถ้าเราจดนะครับมาแล้วก็เรียนนะครับมันก็จบไปได้นะครับนะครับมา ทีนี้เราต้องไอ้บาทสองนะเราต้องเติม อ่าแหล่นายเฮยก้อนแหล่นายเฮยอะไรอย่างก็แล้วแต่ใครจะชอบเติมแบบไหนก็แล้วแต่นะอ่า อ่าแบบนี้นะครับอ่า อ่าที่นี่เราก็มาถึง วิธีการจ้อยเลยนะครับอ่าผมจะไปสาธิตเป็นตัวอย่างให้นะครับ ก็มาถึง กับจะดีอย่างนักหนานะครับอ่าก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับแล้วเอาไป ฝึกนะครับอ่าเป็นแบบฝึกเฉยๆนะครับ ของ บ่มัก บ่จัง ขี้จอม ของบ่ลำไผ่บ่กายไกล บ่ใจหาขี ยมดักเดียมปุ่มใส อันว่าดวงท้ายบ่มัก ของแสลงแป่งสายเลิกลักบีดบินนี่นา ควรค้างทำเป็นสมัย น้ำลายจืดจาง คนละแนวต่าง ไผ่มันตันเฮ้ย เลือกเอาดีหลี พี่เอ้ยน้องเอ้ย ตามสบายนะครับ ตามสบายนะครับ นายเฮย ครับก็เป็นจะนี้แหละ